ที่นี่อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์บ้านของผม แผ่นดินทุกตารางนิ้วที่นี่มีเรื่องเล่า แต่ไม่มีเรื่องไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าตำนานของท่าน เจ้าพ่อหมื่นขุนวัง คนเฒ่าคนแก่เล่าสืบกันมาว่า ท่านเป็นบุตรของคุณนางทหารจากเมืองเหนือ เกิดในยุคที่บ้านเมืองยังไม่สงบดี ท่านเป็นนักรบที่กล้าหาญและซื่อสัตย์ต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่แล้วศึกชายแดนก็ปะทุขึ้น กองทัพศัตรูลอบเข้ายึดเมือง ตอนนั้นท่านอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ท่านนำกำลังอาสาไม่ถึงร้อยชีวิตออกต้านกองทัพนับพัน ใช้ภูเขาเป็นเกราะ ใช้สายน้ำเป็นกับดัก จนตีศัตรูแตกพ่ายไป ความดีของท่านดังไปถึงในวัง ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นหมื่นขุนวัง แต่ท่านกลับเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อดูแลพวกเรา ท่านนำทหารไปปราบโจรภูเขา โจรป่า และคืนความสงบให้หมู่บ้านของเรา เป็นที่รักของทุกคน แต่แล้วในคืนฝนฟ้าคะนองวันหนึ่ง ท่านถูกกองโจรร้อยล้อมไว้ แม้จะสิ้นเรี่ยวแรง แต่ใจท่านไม่เคยยอมแพ้ ตราบใดที่แผ่นดินนี้ยังมีผู้คนอาศัย ขุนวังจะไม่ยอมให้ใครย่ำยีแม้แต่ฝุ่นดิน พอเช้าขึ้น ศัตรูก็พบเพียงดาบของท่านที่ปักอยู่กลางลาน ร่างของท่านหายไปกับสายหมอก คนบัวเชดเชื่อว่า ท่านไม่ได้จากไปไหน แต่วิญญาณของท่านยังสถิตอยู่ณผืนป่าแห่งนี้ ทุกวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าของทุกปี ยี่สิบสาม เราจะเห็นแสงไฟและได้ยินเสียงลมพัดแรงเหนือยอดเขา นั่นคือสัญญาณว่าเจ้าพ่อหมื่นขุนวังยังคงเฝ้ามองเราอยู่ ท่านคือจิตวิญญาณ คือผู้ปกปักรักษาผืนแผ่นดินของเรา ปกปักรักษาอำเภอบัวเชดของเรา